ว่าไงเจ้าหนู ฉันรู้ IP address ของแกนะ rap battle มาสิครับ ฮะ โทรมาเลยโทรมาเลย แล้วก็กดโทรมา <laughs> boyfriend บอกอย่าพูดมาก รับละรับละ เฮ้ย โกรธเฮ้ย บุกมาที่ห้อง โอ้โหกระโดดใส่ เร็ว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  หืมอะไรวะเนี่ย ว้าว ex boyfriend เฮ้ย แฟนเก่าอ่ะ password BF 0000 ล็อกอินเข้าคอมพิวเตอร์ รูปเมื่อกี้แห่จริง เข้ามาใน Discord นะฮะ มัฟเข้าให้ แล้วตลกไอคอนด้านหน้ามากเลย ไม่ได้ถังขยะ เอ้ยทำหน้า loading intro โคตรเจ๋ง intro ก็มา มาแล้วอ่ะทุกคน สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ mod ในวันนี้นะฮะ เป็น mod มีมชื่อดังอีกหนึ่ง mod นะฮะ นั่นก็คือ mod VS กับ Hecker นั่นครับผมใช่แล้วฮะ Hecker เจ้ามีม Big Floppa ชื่อดังนะฮะ อัปเดตคราวนี้เขาอัปเดตมาเป็นเวอร์ชัน2.0 นะ แล้วก็มีการบอกด้วยนะใน game note เขาบอกว่าเป็นการอัปเดตที่แบบเหมือนทำมาเซอร์ไพรส์เจ้าของ mod นะครับเพราะว่าเจ้าของ mod ไม่รู้มาก่อนว่าจะมีการทำเพิ่มมาถึง 6 เพลงนะฮะ แล้วก็เป็นของขวัญให้กับเจ้าของ mod นะฮะ เขาก็เลยปล่อยออกมาให้ทุกคนได้เล่นกันนะครับ ซึ่ง mod นี้นะฮะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง mod ที่เขาทำได้เยี่ยมมากๆในทุกๆด้านนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ มา เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าตรงนี้คือเราเลือกอะไรได้มั่ง เราต้องใช้เมาส์มากดใช่ไหม Setting ขอลองกดหน่อย อ๋อต้องเอาเมาส์มาตรงนี้ด้วย เหมือนอยู่ในหน้า Discord จริงๆ โอเค เฮ้ยทำดีมาก down scroll ติ๊กถูกให้เรียบร้อยนะฮะ โอเค กด ESC ไปนะฮะ เสร็จแล้วก็เนี่ยฮะ เห็นป่ะ เราสามารถมาเลือกได้ว่าเราจะเลือกคุยกับ Hecker หรือว่ากับ GG อันนี้คือแฟนเราไง girlfriend <laughs> ลองกดไปที่ Hecker กันนะฮะ เราจะเล่นเป็น protagonist ไหม หรือว่าเป็นพระเอกเหรอ หรือว่าจะเล่นเป็นคู่ต่อสู้ เฮ้ย เจ๋งว่ะ มีอะไรแบบนี้ด้วย เล่นเป็น protagonist นะฮะ ไปดูกัน เฮ้ย อย่าง cool ว่าไงเจ้าหนู ฉันรู้ IP address ของแกนะ rap battle มาสิครับ ฮะ โทรมาเลยโทรมาเลย แล้วก็กดโทรมา <laughs> boyfriend บอกอย่าพูดมาก เข้าใจเอามาผสมผสานกับมุกของเกม Friday Night Funkin' กับ Hecker ลงตัวมาก ๆ เลยนะ ดูดิ โทร Discord รับละรับละ <laughs> โคตรเจ๋ง เอ้ย มีการให้กด Space Bar เพื่อทำการเริ่มเพลงด้วยนะ mod นี้
3, 2, 1, go!
มา เฮ้ยเจ๋ง เป็นการแรปผ่าน Discord นะฮะ พี่ว่าหน้า Hecker ก็ฮาหน้า boyfriend ก็ฮานะเนี่ยอันนี้ <laughs> โคตรเจ๋งเลยดูดิ นึกถึงเลสอะฟลอปป้าเลย จัดไป เฮ้ยเพลงเพราะมากนะฮะเพลงทำใช้ได้เลย โอ้ยเสียดายพลาดเลย ว่ามัวแต่ดูไอคอนนะไอคอนก็เอาเป็นสัญลักษณ์ Discord ด้วยนะ จัดไป เฮ้ยมัน ใช้ได้ใช้ได้ Boyfriend ประมาณว่ารู้ IP address แล้วไงครับ ผมจะแรปอย่างเดียว โอเค เอ้ยเอาว่ะ โอ้โหลูกศรโคตรโหด <laughs> ชอบตอน boyfriend มันกดหน้าขึ้นว่ะ หน้ามันตลกดี ดู จัดไป โอเค เฮ้ยเอาว่ะ จัดไป เฮ้ยเพลงนานใช้ได้แต่เพลงไม่น่าเบื่อนะเพลงเพราะดี สวย เฮ้ยทำดีอ่ะ เฮ้ย easy ว่ะชนะแล้ว เฮ้ยหน้า boyfriend เมื่อกี้โคตรฮาเลยเฮ้ยมันโกรธมันโกรธ Hecker โกรธแล้ว แกวิดีโอคอลเดี๋ยวนี้เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตอนนี้ ฮึ <laughs> วิดีโอคอลจริงๆเฮ้ยกรี๊ดใส่ boyfriend เฮ้ยเจ๋งว่ะ พี่นึกว่าเขาจะเข้าระบบวิดีโอคอลของเราจริงๆสิอ่ะกด space bar เพื่อเริ่มเกมนะฮะไป
2, 1, go!
เฮ้ยโคตรชอบเลยทำฉากสวยมาก เป็นอีกรูปแบบนะคราวนี้แบบมาดูวิดีโอคอลแทน ก็ได้เห็นห้อง boyfriend กับห้องฟลอปป้านะฮะ โอ้โอ้ จัดไป วางมุมห้องคล้ายๆกันเลย boyfriend กับฟลอปป้า เตียงอยู่ที่เดียวกันเลย โอเค แล้ว boyfriend มันมีถังสีอยู่ด้วยวะเนี่ยเพิ่งทาสีห้องเหรอ <laughs> เพลงเพราะดีนะครับได้เลย เหมือนเห็นที่ปลายเตียงฟอปป้ามีรองเท้าแตะอยู่ด้วยใช่ไหม <laughs> ตลกดีว่ะ มา ลูกศรโหดใช้ได้ โอเค มาเลยจ้ะ Hecker แยกเขี้ยวใส่ boyfriend เพราะว่าสวยนะพี่พลชอบนะสวยดี แต่ลูกศรโหดมากจะพลาดหลายรอบแล้ว มาดิครับ โอเค เฮ้ยจัดไป เอ้ยเวอร์ชันนี้ทำดีมากเลย 2.0 จัดไป เออ มา ลุยมาเลยเจ้าฟลอปป้า Hecker ตัวแสบ มันเป็นมีมที่แบบดังมากๆนะหลายๆคนต้องเคยเห็นนะ คือต้องเคยเห็นมันแน่นอน อือหือ โอ้โห ลูกศรเถื่อนจัด เชื่อแล้วว่าแกโกรธ เออ มา เฮ้ย โกรธเฮ้ยบุกมาที่ห้องโอ้โหกระโดดใส่ โคตรชอบเลยอยู่ห้องติดกันก็ไม่บอกอะไรวะ อย่างแฮเลยอันนี้เฮ้ยอย่างเจ๋งเลย เจ้า Hecker ทำการโมโหปิดวิดีโอคอลถล่มพังประตูเข้ามากระโดดกัดคอแม่มอะไรอย่างเงี้ย และแพ้เอ้ยชอบชิบเป่งเลยให้ตายเถอะเอาละฮะต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นไปคุยกับ GG กันไปคุยกับ Girlfriend เป็น protagonist นะ ไหนดูสิขอดูหน่อย เฮ้ยมาแล้วเห็นว่าเฮ้ย girlfriend โคตรน่ารักเลย
3, 2, 1, go!
เออมา สวัสดีจ้า girlfriend มาแรปกัน เมื่อกี้ boyfriend โดน Hecker กระโดดกัดคอได้แหละ เหมือน boyfriend โทรมาฟ้อง เฮ้ยเพลงน่ารัก เออ เอ้ย เพลงน่ารักดีนะ จัดไป เออ โอเค เพลงน่ารักอ่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะมีวิดีโอคอลกันป่ะ <laughs> อยากให้มีนะ มันจะได้ดูเจ๋งมากเลย เออ นี่ จบลงอย่างสวยงาม เฮ้ย <laughs> เมื่อกี้มียิ้มให้กันด้วย เอาว่ะ ก็จบลงแล้วนะสำหรับการคุย message กับ GG หรือ girlfriend ของเรา แล้วก็ด้านซ้ายมันมีเซิร์ฟเวอร์เหรอเอากดไม่ได้นะนึกว่ากดเข้าพวกเซิร์ฟเวอร์พวกนี้ได้ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ free play กันนะครับผม มี Nitro ด้วยอะไรวะ <laughs> อ่ะ play as protagonist ดูนะฮะ คืออะไรอ่ะ https discord app net give นี่มันคือลิงก์อะไร ลิงก์แบบพวกลิงก์แฮกอะไรพวกนี้ป่ะ boyfriend บอก seem legit เนอะ
ลิงก์พวกนี้มันดูน่าเชื่อถือได้จริงๆเลย น่ากดไปสักทีแล้วก็จะโดนแฮ็กนะ
<laughs> ไอ้พวก Nitro หลอกลวงไงที่มันชอบแพร่ตาม Discord นะฮะ ใครที่แบบกดเข้าลิงก์แปลกๆนี่จะโดนแฮ็กกันกระจาย นี่มันจะมาแฮ็ก boyfriend ละ มันชอบมีพวก scam พวกหลอกลวงไง ให้กดเข้าลิงก์แล้วมันจะแฮ็กข้อมูลไป ไอ้แฮกเกอร์ตัวนี้ก็ส่งให้ boyfriend อะไรประมาณนี้ เออ โอเค ซึ่งเพลงนี้ก็เปลี่ยนนะ เหมือนแบบตอนแรกเอาพวกไอคอนพวกนั้นอยู่ซ้ายกับขวาใช่ไหม แต่คราวนี้ทำมาเป็นรูปแบบการสนทนาแชท Discord แทน ไปขยับอยู่ด้านข้างซ้าย ชอบประโยคที่มันเขียนนะ
Totally not an IP leaker นี่มันจะไม่ทำให้ IP หลุดแน่นอน
<laughs> โอเค จบลงแล้ว คุยกันตอนประมาณ บ่ายโมง50 เอาว่ะ เอาละฮะ เดี๋ยวต่อไปนะฮะ free play เดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่ดีกว่า deleted อะไรอ่ะ <laughs> คืออะไร Deleted user <laughs> บุคคลที่แบบเหมือนถูกลบไปแล้วมันพิมพ์มาฉันยอมแพ้แล้ว boyfriend ชื่อมันเขียนว่า BF ด้วย BEE นะแล้วก็ F แล้ว boyfriend ตอบกลับ L ประมาณว่าหัวเราะเบาๆอ่ะ ไปดูกัน
3, 2, 1, go!
สู้กับ user ที่ถูกลบไปแล้วนะฮะ ออกไปจากเซิร์ฟเวอร์ Discord เป็นไอคอน Discord ขยับขยับว่ะ ตลกดี โอเค เพลงแบบแนวสบายๆนะฮะ แต่ชอบ mod นี้นะฮะ sense การแต่งเพลงของเขาแต่งเพลงเพราะดีนะใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยเพลงนี้ 100% เลยว่ะ จัดไปสบายๆนะเอาละฮะส่วนต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันครับผม เป็น Hecker แต่ว่ามันเขียนกลับด้านไงอย่างกับภาษารัสเซียนะไปดูกัน ปึ๊บ <laughs> ฉันเจอแกแล้วเจ้าตัวปลอมเห็นว่า Hecker มันบ่อยอะ เราเล่นเป็น Hecker นะฮะ สู้กับตัวปลอม <laughs> ตลกดีว่ะ Hecker ยังโดนปลอมตัวเป็นมันเลยนะ เฮ้ยเพลงโหดใช้ได้ โอเคจัดไป เอ้ยเอาว่ะ ชอบกดลูกศรมันดิ จัดไป ตัวปลอมมันก็แห่นะเอาหางจับไม้ด้วย เออ มาเลย ไอคอนตัวปลอมแม่งตลกดิ เพลินๆยาวๆไป จัดไปดิครับ <laughs> ภาพตอนจบเมื่อกี้ทำหน้าตลกดิมันจะมีเพลงลับอยู่นะฮะเขาบอกว่าให้เราไปที่หน้า free play นะฮะเพลงที่7ของ mod นี้นะครับเอาว่ะเพลงลับหายากเนี่ยเห็นเขาบอกหลายๆคนหาไม่เจอนะฮะ แล้วเขาบอกว่า อย่าไปกดอะไรก็ตามที่เห็นในหน้านี้ในหน้า free play นี้ เฮ้ย เฮ้ย มันเลื่อนได้ เอาว่ะ อ๋อไถเลื่อนได้นะฮะนี่ฮะเพลงติ้งนะฮะเป็นเพลงลับของ mod นี้นะครับผมเราไปดูกัน เล่นเป็น protagonist เฮ้ยมาแล้วนะฮะกด space bar เลยนะครับเริ่ม
3, 2, 1, go!
เป็นเวอร์ชั่นแบบขาวดำอ่ะ นึกถึงพวก Mandala Catalog เลยนะมีเสียงเพลงแบบ มีเสียงโทรศัพท์ด้วย เอาว่ะเพลงชื่อ Think นะฮะ คิด สู้กับเจ้า Hecker เอ้ยเราเริ่มก่อน พอเพลงขึ้นแล้วนึกถึงพวกเพลง mouse.avi เออ โอ้แจ็คโน้ตเมื่อกี้รัวมากกดไม่ทัน ชอบไอเดียที่เขาทำนะรูปแบบนี้เจ๋งดี เออ เอ้ยจัดไป เพลงลับเพลงนี้หลายๆคนหาไม่เจอนะฮะ เหมือน Community Game ตอนแรกเขาก็หาไม่เจอเหมือนกัน เออ เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ย โคตรน่ากลัวทำไมอ่ะคือมันแฮ็กคอมเราเรียบร้อยแล้วเหรอ ไม่นะ เอื้อ แล้วเราก็โดนแฮ็กไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วลาก่อนครับทุกคน <laughs> เฮ้ยทำดีมากเลยเพลงโบนัสเขาจบได้แบบคาดไม่ถึงดีนะ น่าจะจบลงแล้วเนาะสำหรับ mod นี้เอาว่ะแต่สงสัยอย่างหนึ่งอ่ะถ้าเกิดเรากดพวกนี้แล้วเรากดเป็น play as opponent มันจะเป็นยังไงคือเราเล่นเป็น Hecker เหรอ เล่นเป็นฝั่งตรงข้ามใช่ไหมหวัดดีเจ้าหนูฉันรู้ไอพีแกแล้วนะ <laughs> งั้นมาแลบกันสิครับฮะอะไรนะโทรมาเลยไอ้บ้า โทรงืบงืบ ตอนนี้เราน่าจะเล่นเป็น Hecker นะฮะ ใช่ไหม มารับสาย อ๋อนี่ไงเราเล่นเป็น Hecker นะครับ เอ้ยก็เจ๋งนะ ได้สองอารมณ์ ทีนี้เดี๋ยวลองตายแบบ Hecker ดูนะฮะ นี่ไม่ได้กดละ ไม่มีฉากพลาดนะก็เป็นแบบธรรมดา ไม่ตายด้วย <laughs> เนี่ยเห็นไหมไม่ตาย กด R ก็ไม่ตายกด R แล้วเลือดเต็มใหม่เห็นป่ะ อ๋อไม่เชิงกด R แล้วเลือดเต็มกด R แล้วปกติ boyfriend จะตายมันก็เลยแบบลดเลือดให้เห็นไหม โอเคงั้นแสดงว่าไม่มีอะไรนะฮะงั้นเราไปที่ฉากตายของ boyfriend กันเลยดีกว่า เรามาดูฉากตายของ boyfriend กันนะฮะฉากพลาดเป็นอย่างนี้นะ <laughs> Die of Heck <laughs> ตายเพราะเจ้า Heck ว่ะ BF ไปซะละบ๊ายบายถ้ากด Enter เป็นไง Retry <laughs> มีพิมพ์ขึ้นมาด้วย แล้วถ้าเกิดไปสู้กับ Girlfriend น่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะ ไหนขอดูหน่อย สู้กับ Girlfriend ตายเหมือนกันไหมอ๋อตายเหมือนกันนะฮะโอเคไม่มีอะไร เอาละครับผมสำหรับ mod นี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่ง mod ที่ทำได้ดีมากๆนะมีรูปแบบของระบบที่แตกต่างไปจาก mod อื่นๆอย่างสิ้นเชิงนะครับและแบบมันผสมผสานได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะเจ้า Hecker มันก็เกี่ยวกับพวก Discord อะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วเขาทำได้ดีมากๆนะพอเอามาทำเป็นแบบนี้สนุกมากเลยแล้วก็มีเพลงที่เพราะมากๆเลยนะฮะเอาล่ะครับทุกคนถ้าเกิดชอบคลิปนี้ชอบ mod นี้อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กับคลิปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับนะฮะอย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมพี่พลขอลาไปก่อนครับทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ